ค่ะ เป็นแนวหลักการคร่าวๆเบื้องต้นที่คิดว่ามันจะเป็นการสร้างความชัดเจน นะคะ เพราะฉะนั้น กสทช.เตือนภัยประชาชนเนี่ยให้ถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้อำนวยการสถานีนั้นเนี่ยจะต้องตัดสินใจในการที่จะเตือนภัยหรือว่าให้ข้อมูลประชาชน แต่รายละเอียดว่าจะเตือนอย่างไรจะต้องประกาศฉบับนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าทุกสถานีไม่ไม่ใช่เฉพาะในคลื่นหลักใช่ไหมคะ กรณีฉุกเฉินเนี่ยไม่มีความผิดนะ ให้กับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุโทรทัศน์หลักหรือว่ารองนะคะค่ะ
ต่อไป แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนมีกสทช กับการที่จะแก้ปัญหาไปสู่อนาคตเนี่ย กสทช.ไม่สามารถ เขาเรียกว่าคิดจากบนฐานกระดาษเปล่าได้ อย่างตอนนี้ถ้าเราอยากจะมาออกแบบคลื่นความถี่ เช่นบอกว่าอยากจะให้ลำปางมีเหลือกี่คลื่น กรุงเทพกี่คลื่นเนี่ย มันคิดจากฐานใหม่ไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่มันเป็นมาทุกวันนี้เนี่ยคือทุกคนยึดกันเต็มพื้นที่แล้ว ถ้าเราให้เขายุติแล้วเริ่มใหม่ มันก็จะเกิดโกลาหลนะคะ เพราะฉะนั้นทางแก้ของกสทช.ตอนนี้เราเลยออกร่างประกาศอันนึงมา เรียกว่าร่างประกาศทดลองการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงนะคะ นั่นก็คือจะเป็นการแก้ปัญหาช่วงเปลี่ยนผ่านในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ ระหว่างที่หนึ่งเรากำลังดำเนินการที่จะพิจารณาความจำเป็นของคลื่นหลัก ว่ารัฐเดิมใครต้องคืนบ้าง ใครไม่ต้องคืนเหลือเท่าไหร่นะคะ กับสองคือสำรวจสภาพการที่มันเป็นอยู่ของคลื่นใหม่เนี่ยว่าเอาเข้าจริงแล้วใครเป็นผู้มีสิทธิ์และใครโดยใครจะเข้าข่ายในการทดลองได้หรือไม่ได้ แล้วระหว่างนี้ที่เรากำลังออกแบบตารางวิทยุใหม่เนี่ยนะคะ เราก็จะแก้ปัญหาด้วยการ เอาคนที่เขาประกอบกิจการอยู่ตอนนี้ที่ได้รับรองสิทธิ์เนี่ยมาเข้าสู่การทดลองประกอบกิจการก่อนเป็นระยะเวลาสามปีนะคะ นั่นหมายความว่าทุกคนที่เคยมาลงทะเบียนตั้งแต่สมัยกทชเดิมเนี่ยนะคะ ก็จะได้สิทธิ์ทดลองอากาศต่อไป แต่ทุกคนจะต้องปรับตัวแบ่งตัวเองออกเป็นสามประเภทหลวมๆก่อนนะคะ ก็คือว่าเป็นประเภทสาธารณะธุรกิจชุมชน ชุมชนกับสาธารณะมีความเหมือนกันอยู่ระดับหนึ่งก็คือไม่เน้นแสวงหากำไรนะคะ แต่ว่าธุรกิจเนี่ยมีกำไรทำโฆษณาได้ก็ต้องไปจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่กติกาถาวรต่อไป อ่าแล้วก็นอกจากนั้นก็ต้องทำตามกฎกติกาที่เกี่ยวข้องเช่นเรื่องมาตรฐานต้องทำตามมาตรฐานทางเทคนิคก็คือห้าร้อย ห้าร้อยวัตต์เสาสูงไม่เกินหกสิบเมตรแล้วก็ ส่งไกลไม่เกิน ยี่สิบ นะคะ สูตร ห้าร้อย หกสิบ ยี่สิบ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะทำให้เป็นจริง แต่ว่ามันเป็นกฎที่เราวางไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแนวทางโดยสรุปก็คือว่าต่อไปวิทยุกลุ่มที่อยู่ในการได้รับสิทธิทดลองออกอากาศเนี่ยเขาจะมีความปลอดภัยจากถูกดำเนินคดีจากพรบวิทยุคมนาคม แต่เขาต้องทำตามกติกาที่กสทช.วางไว้ แต่ส่วนกลุ่มที่อยู่นอกอันนี้ แล้วถ้าเกิดสำนักงานเขตเราไปตรวจพบ หรือว่ามีเรื่องร้องเรียนเนี่ย ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ นั่นก็คืออาจจะร้องทุกข์กล่าวโทษต่อสำนักงานตำรวจไปกันไป เพราะถือว่าเราก็คงต้องเริ่มจริง เราก็ต้องจริงจังมากขึ้นในการแก้ปัญหา ซึ่งก็ค่อนข้างลำบากใจมาก เพราะเราก็รู้ว่าทุกคนก็อยากจะมีวิทยุนะคะ แต่ถ้าเราให้ทุกคนทำโดยที่ไม่กำกับดูแลเนี่ย มันก็จะเกิดความยุ่งเหยิงมาก งั้นเราก็จะค่อยๆกำกับลุกไปทีละนิดทีละนิดในแง่ที่ว่าจะให้ทุกคนเข้าสู่กติกา นี่ก็คือเป็นแนวทางการแก้ปัญหาเบื้องต้น